เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel TNT Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาในเช้าผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในเช้าผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วในเช้าผมนะฮะซึ่งในวันนี้ผมจะมาบอกบั๊กนั่นเองในเช้าผมในเวอร์ชัน Minecraft Pocket Edition นั่นเองในเช้าผมในเวอร์ชัน หรือบอกเวอร์ชันนะเมื่อกี้ในเช้าผมนะเป็นเวอร์ชัน 0.17.2 นั่นเองในเช้าผมนะฮะหรือ build 2นั่นเองในเช้าผมนะฮะก็ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าในเช้าผมนะฮะแต่ในบิวอื่นๆหรือว่า เวอร์ชันอื่นๆในเช้าผมนะฮะมันไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนในเช้าผมนะฮะซึ่งมันเป็นยังไงนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะซึ่งน้ำยาปลานะครับเวลาเราปาปุ๊บมันมี damage ในเช้าผมนะฮะซึ่งมันมี damage ยังไงนะฮะซึ่งมันสามารถฆ่าสัตว์ตายได้นะครับผมนะพวก เดี๋ยวผมจะฆ่าให้ดูนะมันได้ทุกชนิดเลยนะที่เป็นยาเห็นไหม จะเห็นได้ว่าแกะมันเจ็บนะครับผมนะแป๊บนึงขอเบาเสียงแป๊บนึงนะ จะเห็นได้ว่าแกะมันเจ็บนะครับผมนะ โอเค <laughs> แล้วแกะมันก็วิ่งไวจัดเลยนะไอ้เหี้ยมึง นี่นะฮะแกะมันจะตายเลยนะครับผมซึ่งมันมี damage ด้วยเหรอวะผมก็สงสัยอยู่ในเขาผมนะนำมาลองอีกตัวกันเลยดีกว่านะซึ่งผมเลือกเป็นใช้เป็นเจ้าชูเกอร์นะมันไม่หนีไปไหนดีนะฮะ เราดูผลลัพธ์มันโอ้โหแม่งตายสัตว์คือแม่ง มันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรผมไม่รู้ในเช้าผมนะฮะเฮ้ยอย่างนี้ก็มีเหรอในเช้าผมนะเดี๋ยวผมขอลองเป็น snowball นะ snowball ปุ๊บมันจะมี damage ตายเปล่า ผมว่าอันนี้มันไม่น่าจะตายว่ะ ผมว่าไม่น่าจะตายนะ ตายเปล่า ไม่น่าจะตายในเช้าผมนะฮะแต่ ไอ้นี่แม่งมันตายเว้ยซึ่งมันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันในเช้าผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวแป๊บ มันไม่ตายจริงวะไอ้ เนี่ย มันน่าจะแบบบั๊กตายนะ ในเช้าผมนะก็สงสัยมันจะไม่ตายในเช้าผมนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าในเช้าผมบาย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย